สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ มากินแจ่วฮ้อน มื้อนี้มากินแจ่วฮ้อน มากินแจ่วฮ้อนนะคะ มากินแจ่วฮ้อนนะคะ มื้อนี้มีเรื่องหารายได้มาเว้าสู่ฟัง หารายได้เสริมมาเว้าสู่ฟังค่ะ อันนี้ที่กินอยู่นี่คือแจ่วฮ้อนเด้อค่ะ แจ่วฮ้อนสูตรสมุนไพร นะคะ อันนี้เป็นจิ้มจุ่มค่ะ จิ้มจุ่มอีสาน จะเป็นแจ่วฮ้อนรสแซ่บนะ เป็นแจ่วฮ้อนสมุนไพรรสแซ่บเด้อค่ะ ง่ายๆเลย กินง่ายขนาดเลย เพราะว่าหยังติ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีแบบนี้ให้ สำหรับผู้ที่อยู่ไกลนะคะ สำหรับผู้ที่อยู่ไกล หรือว่าใครอยากหารายได้เสริมนะคะ สำหรับคนที่อยากหารายได้เสริม ตัวนี้ดีขนาดเด้อค่ะ คนอีสานอยู่ไสจะมากินทั้งนั้นเลย สูตรนี้นะคะ เพราะลูกค้าทั้งกรุงเทพฯ ถ้าวันสำคัญกลับมาเนี่ย จะต้องกินตลอด ถ้าพูดถึงคนอีสานเนี่ยจะมักได้ เดี๋ยวนี้หัน แม้กระทั่งฝรั่งก็มัก เขยฝรั่งมาอยู่บ้านนี่ก็กินแจ่วฮ้อนนะคะ มันเป็นสูตรแซ่บ เป็นสูตรสมุนไพรเด้อค่ะ สำหรับผู้ที่อยากสะดวกสบายนะ ลวกเส้นด้วยกันบ่อ่อน มันกินง่ายค่ะ เฮามีขวดแบบนี้ อันนี้เด้อค่ะ อันนี้เป็นน้ำแจ่วฮ้อน นี่เป็นน้ำแจ่วฮ้อนสีเขียวๆ นี่เป็นน้ำแจ่วฮ้อนเด้อค่ะ เฮาเอาไปไว้ครัวเฮาแม่นบ่ เฮาไปเทลงหม้อ เวลาเฮาจะกินเทลงหม้อ แล้วก็ผสมน้ำซุป ก็กินได้แล้ว เป็นน้ำแจ่วฮ้อนสูตรเข้มข้น เป็นสูตรสมุนไพรเด้อค่ะ จะนัว จะแซ่บ แซ่บคัก รับประกันเลยคนอีสานบ่มีคนใดที่จะบ่มักสูตรนี้ อันนี้เป็นน้ำจิ้มเด้อค่ะ น้ำจิ้มก็เข้มข้นเด้อค่ะ น้ำจิ้มเข้มข้น เข้มข้นนะคะ น้ำจิ้มสมุนไพรเด้อค่ะ ผสมสมุนไพรเยอะมากๆ เหมาะสำหรับช่วงนี้นะคะ เป็นสมุนไพรเหมาะสำหรับช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้ต้องเน้นสมุนไพรไว้ก่อน กินอาหารให้เป็นยา บ่แม่นให้ถ่ากินยาเป็นอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีอันนี้ไว้ อุ่นใจขนาด อุ่นใจนะคะ อยากกินจิ้มจุ่มง่าย แค่เทโจ๊กลงนี่ แล้วก็ผสมน้ำซุปลงไป เอาตัวนี้มาจิ้ม ตัวนี้นี่จิ้มกับหยังก็ได้ หมูเห็ดเป็ดไก่ได้เบิด จิ้มได้เบิดทุกอย่าง หรือว่าเอาข้าวจ้ำกินก็แซ่บ <laughs> เพราะว่าในนี่มันเข้มข้น เอาข้าวจ้ำกินก็แซ่บ เพราะว่ามีหลายคนซื้อไปเอาข้าวจ้ำกินก็แซ่บ อันนี้เด้อค่ะ มันจะเป็นเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ เข้มข้นแบบนี้เลย บัดนี้สิเว้าให้ฟังสำหรับคนที่อยากหารายได้จากตรงนี้ ให้ซุมเจ้า ขายมาก๊อปเอาโพสต์ที่ข่อยลงขายน่ะซุมเจ้ามาเซฟเอาเลยก๊อปเอาไปแล้วก็ไปลงโพสต์ขาย ถ้าเจ้าได้ออเดอร์ปุ๊บเจ้าก็ทักมา ทักมาก็สิจัดส่งให้เฮาก็สิคุยกันเนาะมีราคาส่งเด้ ก็คือว่าปกติอันนี้มันขวดละ80 บาทปกติขวดละ80 บาทเด้อค่ะถ้าซื้อแพ็คคู่แบบนี้150 บาทลด10 บาท แต่ว่าบัดนี้สิเว้าสำหรับผู้ที่อยากหารายได้เนาะ ถ้าซุมเจ้าซื้อ10 ขวดขึ้นไป จะขายจะ ส่งให้ในราคา70 บาท ส่งให้ในราคา70 บาท แต่ว่าถ้าซุมเจ้าเอา20 ขวดขึ้นไปสิส่งให้ในราคา60 บาท ซุมเจ้าก็ไปขาย80นะคะ หารายได้เสริมง่ายๆบ่ต้องเอาไปสต็อกก็ได้ สำหรับผู้ที่ขี้คร้านบ่มีเวลาขายอะนะไปเฮ็ดงานจังซี่เนาะบ่มีเวลาขายแต่สำหรับผู้ใดอยู่บ้าน แนะนำให้เอาไปสต็อกไว้ขายให้คนข้างเคียงนำบ้านเฮาไปกินกลิ่นหอมๆขึ้นมาบ่มีผู้ใดอดใจถามได้ดอกมันหอมมันกลิ่นหอมสมุนไพรขึ้นมาเลยค่ะไปต้มปุ๊บนี่กลิ่นมันจะหอมขึ้นมาเลยสมุนไพรนานาชนิดเลย มันจะเข้มข้นกลิ่นสมุนไพรจะออกเลยเพราะฉะนั้นนี่ ซุมเจ้าไปต้มอยู่บ้านนี่ หลายคนต้องถามว่ามันแม่นอีหยังนะคะ หม่องใดมีคนอีสานหม่องนั่นจะได้ขายอันนี้ นะคะคนแม่นแท้คนที่ไปเฮ็ดงาน จะกินฮอดอาหารอีสานคัก หม่องใดมีคนอีสานหม่องนั่นล่ะได้ขายแน่นอนนะคะนี่คือโอกาสที่จะ หารายได้เสริมสำหรับคนที่เฮ็ดงานอยู่แล้วเนาะเฮาหาเป็นอาชีพเสริมเฮาอะนะเฮาบ่ได้เฮ็ดแต่ตัวนี้แม่นบ่ล่ะ ก็ยามตอนแลงเฮาเล่นโทรศัพท์อยู่แล้ว เฮาก็ขายของก็ดีกว่าเฮาเล่นเสียเงินบ่ดีก็เล่นไปช้อปปิ้งซื้อแนวอื่นแม่นบ่ล่ะเฮาเล่นขายเองเฮาก็ได้เงินใช้ บ่ได้ยุ่งยากพร้อม ได้ออเดอร์ซุมเจ้าได้ออเดอร์ปุ๊บ ซุมเจ้าก็ทักมาอาจจะขายให้หลายๆคนแล้วก็มารวมออเดอร์แม่นบ่ล่ะรวมให้ฮอด10เขาก็สิขายให้เจ้าในราคาส่งแต่เจ้าก็ไปเก็บจากลูกค้าในราคาเต็ม ดีบ่ เป็นอาชีพเสริมดีบ่คะใครสนใจก็ทักส่วนตัวมาได้เด้อค่ะเดี๋ยวจะเว้าให้ฟังมันขายง่าย เป็นแท้ผู้ใดมี หมู่ที่เฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพอยู่ขอนแก่นอยู่ไสก็ซ่างคนอีสานหม่องใดมีคนอีสานหม่องนั่นจะได้ขาย แจ่วฮ้อนสูตรนี้หากินบ่ได้เด้อค่ะในกรุงเทพส่วนมากจะเป็นน้ำใสๆแม่นบ่เป็นข้าวคั่วลอยแม่นบ่ อันนี้บ่แม่นอันนี้เป็นสูตรเข้มข้นค่ะเพราะฉะนั้น ขายได้สบายเลยแม่นแท้อยู่ในกรุงเทพเนาะมีคนอีสานหลายๆน่ะ เอาไปจ้ำกับข้าวก็แซ่บค่ะแล้วก็มีวิตามินพร้อมเด้สารพัดได้สมุนไพรในนี่กินกับข้าวมีสารอาหารครบพร้อมเด้ เพราะว่าในนี่น่ะมันมีหลายอย่างเป็นส่วนผสมสูตรสมุนไพรสูตรเข้มข้นดีต่อใจดีต่อสุขภาพ เด้อค่ะลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักมาถามได้เด้อค่ะ ทักมาถามได้ <laughs> จะเว้าให้ฟัง สำหรับหารายได้เสริมแบบง่ายๆสบายๆหรือไม่เอาไปไว้ในบ้านเฮาไปลองซิมมันก่อนก็ได้แล้วเฮาทักไปเอาไปในราคาส่งไปกินพร้อมขายพร้อมก็ได้เพราะว่า มันก็เป็นอาหารแลงได้เนาะเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรสูตรเข้มข้นอยู่แล้วมันเป็นสูตรเข้มข้นน่ะกินกับข้าวได้สบายเลย นะคะหรือเฮาสังสรรค์มีงานอีหยังกับหมู่บ่อยากออกไปข้างนอกข้างนอกมันอันตรายเฮาบ่ต้องออกไปเฮานั่งกินในบ้านเลยนั่งกินอยู่บ้านเฮาจุ่มกันในบ้านเฮานี่ก็แซ่บปานกินอยู่ภัตตาคารเด้อค่ะเพราะว่าของมันแซ่บเนาะกินอยู่ไสมันก็แซ่บคือเก่า เฮ็ดแนวกินง่ายๆก็มาแต่เฮ็ดงานเมื่อยๆ บ่ต้องไปไฟอีหยังหลายจัดตัวนี้เลย ตัวนี้มันเฮ็ดอาหารได้หลายอย่างพร้อมเด้ ไปเฮ็ดประเภทอ่อมก็ได้ต้มแซ่บก็ได้ซุมเจ้าแค่หยอดตัวนี้ลงไป มันก็จะแซ่บขึ้นมาเอง ลองเฮ็ดเบิ่งบ่เชื่อเอาไปเฮ็ดใส่อ่อมไปคั่วใส่เนื้อใส่หยังแล้วแต่จะเฮ็ดอ่อมหยังเนาะ มันจะหอมขึ้นมาเลย เจ้าไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ใครสนใจข้อมูลสนใจอยากได้รายละเอียดก็ทักเข้ามาส่วนตัวได้เดี๋ยวจะเว้าให้ฟัง มาหารายได้เสริมนำกันค่ะดีกว่านั่งเล่นโทรศัพท์ซื่อๆบ่ได้เงินเล่นโทรศัพท์ทั้งที่ให้มันได้เงินเนาะค่ะเนาะ ทักมาเด้อ มาเด้อมื้อนี้ไผอยากกินแจ่วฮ้อนนำกันเด้อ ไผอยากกินแจ่วฮ้อนนำกันก็มาเด้อ สนใจทักมาเด้อค่ะและพิเศษเด้อค่ะทัก Messenger มาเลยเดี๋ยวจะเว้าให้ฟังหรือจะโทรมาก็ได้เดี๋ยวจะเว้าให้ฟังเด้อ กินแจ่วฮ้อนกันเด้อสันมื้อนี้เด้อ